สวัสดีครับ ลูกค้าร้านกมลการช่างทุกท่านนะครับ วันนี้มีลูกค้าเอาไดสตาร์ท เอาไม่ใช่ไดสตาร์ทไดนาโมเอาไดนาโมมา ให้ใส่แท่นให้ มาติดตั้งกับเครื่องลมยันม่านะครับ ก็เลยใส่ชุดสตาร์ทเข้าไปด้วย ทำให้เขาสะดวกสบายเวลาจะใช้ไฟก็ สตาร์ทได้เลย ไม่ต้องใช้มือควงเพราะว่า คนที่ใช้เครื่องนี้ มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นเลยอายุมากๆคงจะควงไม่ไหวนะครับ ก็ ใช้ไดสตาร์ทของกมลการช่างใส่เข้าไปนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ